ข้ามมันไป แต่ถ้าเกิดเราเจอปั๊บเรายังทำซ้ำอยู่แสดงว่า เราอาจจะเป็นไงครับ เออ ยังไม่ได้เห็นปัญหา ดังนั้นขอบคุณคนนี้มากเลยเนาะ โอเค แล้วก็สีนะครับ มีสีม่วงจากกล้วยไม้ สีน้ำหมากจากดินน้ำตาลหัวแดง สีโอเยอะมากมายเลย คราวนี้คนสุดท้ายนี่อาจจะต้องให้รางวัลเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
ใครเดาได้ว่าทำไมพี่ๆน้าๆเนี่ยต้องพาทำสิ่งนี้ครับ เฮ้ย ลองถอดรหัสช่วยหน่อยฮะ ใครเดาได้ มาลองดูครับ ลองดูครับ ลองดู พาทำทำไมเนี่ย ทำไปเพื่อ
มีมีรางวัลนะคะ
มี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 
ไอโฟนยังอยู่นะคะ
ลองไหมลองไหมลองเดาไหม ไม่ผิดไม่ถูกครับ อ่า พาทำทำไมครับเนี่ย
กิจกรรมนี้พาทำทำไมคะลูก ลูกรู้ไหมเนี่ยเขาให้ลูกไปแปดนาทีลูกจะพยายามไหมอะ
น้องเนมน้องเนมช่วยถอดรหัสหน่อยได้นะครับ อ่า น้องเนมเดี๋ยวมีรางวัล